เขยวังหินครับ ฝนตกนะครับตอนนี้ลุงหลอดมาหลบฝนครับ ก็เลยมาถ่ายไกลๆเลยนะครับ ไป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 ลูกไป ไปอีก ที่ลี่เลย สุดยอดของการเดินทางครับเขยวังหินครับ ราคาห้าแปดครับ ที่ลี่เลยมาร่วมเชียร์บั้งไฟ ไปกับลุงหลอด FC รับรองหวานเจี๊ยบ ที่ลี่แล้วนะครับแต่ว่าฝนตกเริ่มแห้งขึ้นแห้งขึ้นนะครับตอนนี้ครับจุดกลางสายฝนเลยนะครับเขยวังหินครับ เหลือแต่หมานครับตอนนี้ที่ลี่เข้าขี้เมฆไปแล้วนะครับฝนก็ตกแห้งลงมานะครับผมบ่ฮู้ว่าข้างบนจะเป็นยังไงครับ รอลุ้นรอเชียร์เขยวังหินครับ ร้อยยี่สิบผ่านไป เห็นแล้วนะครับเพิ่นซี่ลงบังไฟลงไปแล้ว ไฟลงแล้วครับ เพิ่นว่าบังไฟลงแต่ว่ารอความชัดเจนจากกรรมการนะครับ เพิ่นสบายใจได้แล้วนะครับ สบายใจทั้งสองฝ่ายคันมันลงอีหลีกับเจ้าครับ สองร้อยผ่านไป รอลุ้นรอเชียร์ครับเบิ่งหันเพิ่นว่า ลงแล้วนะครับแต่ว่ากรรมการบ่เห็นเฮาก็มารอลุ้นกันว่าสิแม่นคือเพิ่นว่าหรือเพิ่นเห็นอีหยังก็บ่ฮู้กันครับ สองร้อยแปดสิบผ่านไป อ้าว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 ใส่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 
นั่นนั่น
ใส่ใส่
นั่นใต้ฝากใต้ขอบตัวนั้นลงมานั่น
ใต้ขอบบ่
ใต้ขอบนั่น
ใต้ขอบ ใส่ใส่ เจ้าซี่ขอบไหน
นั่นนั่นนั่นเห็นบ่นั่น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 
เบาบ่
สี่ร้อยสามสิบ
พอพี่พี่ใส่ใส่ใส่
อย่าโยกอย่าโยกอย่าโยก
ใส่ใส่ บาดเมบีเบาดีครับพูดพูด
อ่า
ได้อีกเป็นร้อยครับ
อย่าโยกอย่าโยก
สองร้อยเจ็ดสิบพันไป
จูลงมาจูลงมา
สุดยอดการเดินทางครับ
เท่าไหร่ก่อนเท่าไหร่ก่อนเท่าไหร่แล้ว
สองร้อยเจ็ดสิบพันไป
โอ้โหด่านั่นมันยังแม่นไปว่าอะไรเสียบแล้วเขาอย่าว่ามันบ่แม่นเรื่องเดียวไป
บ่แมนนะครับที่เพิ่นว่านั่นนี่ไว้ร้อยยกนั่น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 
สามร้อยแล้วบ่ สามร้อยแล้วบ่
สามร้อยสี่สิบผ่านไปผ่านผ่านผ่าน
เอาเอาเอา
ผ่านผ่านผ่าน
อ่าสี่สิบพันแล้ว
โอ้ได้อีกหกสิบปุ่น ปุ่น โอ้ยเบาปานนั้นเป็นยังสิบ่ได้อยู่บักสูงหนึ่งเออสี่เขาตั้งนะครับผม หกสิบผ่านไปนะครับดุดป่าแจ้งแจ้งแจมแจมลงมาครับ นี่ครับบั้งไฟ ลงงามครับครับ เจ็ดสิบผ่านไป กำลังสี่รถเขาหลังเต้นครับ นี่ครับรถพัน บั้งไฟหมานครับ ตึง
สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบครับเคยบางหินครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับมาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับลุงหลอด FC รับรองหวานเจี๊ยบ